พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dungeon Survivor ภาค 3 เกมมือถือแนว RPG จัดทีมสำรวจ dungeon บรรยากาศดูหม่นหมองยังไงก็ไม่รู้ โดยการต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ แต่เราก็สามารถสั่งการตัวละครเราได้นะ มันจะมีลูกศรบอกอยู่ด้านล่างเลย ก็คือเราสามารถสลับตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวละครเราใช้ skill ได้อะไรแบบนี้ครับ โดยรวมแล้วก็เล่นไม่ยากครับ และเดี๋ยวเล่นไปนานๆเนี่ยดูด้านซ้ายบน มี auto ให้ด้วยนะจ๊ะ วิธีการเล่นเกมนี้นะครับคือให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเดินตาม quest เป็นหลักเลย แต่เราจะเดินไปที่อื่นก็ได้นะ อย่างเช่น quest ของผมเนี่ยเขาให้มาบริเวณนี้ใช่ไหมแต่ผมยังไปไม่ไหวไงสู้ไม่ไหวก็อาจจะไปฟาร์มตามสถานที่ต่างๆก่อนก็ได้ครับซึ่งก่อนจะลงไปฟาร์มก็ต้องจัดทีมกันก่อนเนาะดูด้านล่างได้เลยจะมีคำสั่ง formation นะครับเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 6 ตัวละครด้วยกัน ก็คือจะลงไปด้านหน้า 3 ด้านหลัง 3 ใช่ไหมครับถ้าเกิดขี้เกียจคิดมากกด auto ก็ได้นะครับอันนี้คือหน้า 3 หลัง 3 อย่างที่เห็นนะครับเปลี่ยนได้นะก็คือสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้เลยก็แล้วแต่กันละกันเนาะเมื่อพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เมื่อเราเข้ามาใน dungeon นะครับก็ให้เราทำการแตะที่บริเวณกลางหน้าจอก่อน มันจะค่อยๆเปิดทางไปต่อเรื่อยๆ ซึ่งมันก็แล้วแต่ dungeon นะครับว่าเราจะเจอกับอะไรเป็นการต่อสู้เจอของเจอ NPC อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งการต่อสู้อย่างที่เห็นเลย ตัวละครจะสู้แบบอัตโนมัติเลยนะครับและเนื่องจากศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนไงผมสู้แป๊บเดียวแตกเลยนะครับแล้วก็การต่อสู้ที่ไม่สำคัญเนี่ยเราสามารถ skip แอนิเมชันได้ด้วยนะคือแบบขี้เกียจดูไงอยากจะฟาร์มไวๆทำได้ครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนมีคำสั่ง setting แล้วมันก็จะมีคำสั่ง skip combat เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง auto skip ได้ ทีนี้เวลาเราเจอศัตรูที่มันไม่มีอะไรสำคัญมากเนี่ยมันก็จะมีการประมวลผลเลยเห็นไหมครับก็คือกดปุ๊บเสร็จปั๊บครับก็ค่อนข้างสะดวกสบายดีครับแล้วหลังจากนี้ท่านผู้ชมก็ทำการสำรวจ dungeon ให้ทั่วเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างมีของอยู่ตรงไหนบ้าง เมื่อท่านผู้ชมเจอกับบอสนะครับอันนี้เขาจะไม่มีการ skip และเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการต่อสู้กับบอสนะครับคือถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นด้านบนเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่า100แสดงว่าเกราะหายนะครับเราสามารถสไลด์ด้านล่างเนี่ยขึ้นมาแทนที่ด้านบนได้ พร้อมกับเป็นการใช้ skill แบบนี้เพราะเราก็ต้องดูนิดนึงครับตัวไหนเกราะจะหมดก็สลับโจมตีได้เลยอะไรแบบนี้นะฮะหรือถ้าเกิดเลือดไม่หมดแต่เราอยากจะให้ตัวละครแนวหลังเขารีบใช้ skill เนี่ยเราก็สลับเล่นได้เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์กันละกันและเกมเนี้ยเขาไม่ได้บังคับเราออกจาก dungeon ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมากดออกเองด้วยนะครับ เมื่อเราสำรวจครบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะครับ เป็นสีส้มนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าเนี่ยแสดงว่ายังสำรวจไม่ครบนะครับ ก็ลองกลับไปสำรวจเพิ่มเติมดูดูซิว่าขาดอะไรไป เมื่อจบ dungeon แล้วนะครับ มันจะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องลงอีกนะ เหมือนกับเราสำรวจครบเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้ แสดงว่าเรายังสำรวจไม่ครบนะครับ ก็ลองเข้าไปสำรวจให้ครบดูกันละกัน แล้วก็บางทีมันจะมีเงื่อนไขด้วยไง แบบต้องไปหาของชิ้นนั้นชิ้นนี้มาก่อนอะไรเงี้ยถึงจะไปสำรวจได้นะครับ ส่วนเมืองที่ผมพูดถึงอ่ะมันอยู่ตรงนี้นะด้านซ้ายล่างตรงเนี้ยคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีการ warp ไปอีกแผนที่นึงนี่แหละครับคือเมืองของเราครับเนี่ยอย่างเช่นก่อนหน้านี้ผมเจอ NPC ผมไปคุยกับเขามาเขาก็มาอยู่ในเมืองนะครับแล้วก็จะมีการเปิดฟังก์ชันในเมืองด้วยนะครับเดี๋ยวลองเดินมาดูหน่อยแล้วกันว่าตรงนี้เขาทำอะไร หลังจากคุยเสร็จแล้วครับเขาให้ของรางวัลมาพร้อมกับการ craft ของด้วยนะครับงั้นก็เดี๋ยว craft เลยกันละกันเนาะเขาให้ใส่แร่เข้าไป80ก้อนนะครับแล้วเขาก็มีบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดเรา craft ดาบเนี่ยตัวละครของเราใครจะใช้ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกอาวุธให้ดีก่อนที่จะ craft กันแล้วกันนะ นอกจากอาวุธแล้วเครื่องป้องกันก็มีนะและเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็ craft item ได้ด้วยครับคือตอนนี้ยังไม่มีแบบแปลนไงก็เลยยังทำไม่ได้ ส่วนฟังก์ชันที่ผมเล่นจนเปิดแล้วก็จะมีอันนี้ครับก็คือจะเป็นร้านขายของนั่นแหละก็ลองแวะเข้าไปเช็คดูครับเขาจะมีของสุ่มมาขาย ส่วนด้านล่างคนนี้ครับจะเป็นข้อมูล monster ครับถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีข้อมูล monster เยอะเนี่ยจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วย ส่วนตรงนี้เป็นสะพานพังครับเขาบอกว่าเราสามารถต่อสู้ได้นะงั้นก็จัดไปเลยกันแล้วกันครับ โอ้โหเป็นพวกแก๊งวูดูแล้วดูพลัง 700,000 กว่าจะไปสู้ได้ไง ข้ามมาที่บ่อน้ำพุตรงนี้กันละกันครับคือตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทอยเหรียญได้ซึ่งผมทอยเหรียญไปเรียบร้อยแล้วก็มันจะมีเหตุการณ์เด้งขึ้นมาบอกว่าให้เราเนี่ยไปติดต่อกับทีมงานสิใน Discord หรือว่า Facebook เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่นเกมนี้แล้วมีปัญหาอะไรเนี่ยมาที่นี่นะครับจะได้ไปติดต่อทีมงานได้โดยตรงเนาะแล้วก็ด้านซ้ายล่างตรงนี้จะมี fishing gear นะครับอันนี้คือการตกปลานั่นเองครับคือเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะมันจะมีคำสั่งขึ้นมาให้เราตกปลาแบบนี้เห็นไหมครับกด cast เลยก็ได้ครับแล้วมันก็จะตกปลาเลยซึ่งก็ไม่เห็นว่ามันจะเสียอะไรเลยสักอย่างนะเพราะนั้นว่างๆก็ลองมาตกปลาเล่นดูก็แล้วกันส่วนที่เป็นแท่นบูชาตรงนี้คือกาชาปองครับมันมีอยู่2แบบแบบหนึ่งคือจะให้เราเนี่ยเลือกแล้วมันจะใช้เวลาทั้งหมด20นาทีนะครับแล้วเราเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาอาชีพอะไรนะครับก็เอาทุกอาชีพเลยแล้วกันกด start แล้วก็รอเวลานะครับไม่ใช่20นาที20ชั่วโมงโอ้โหรอกันตาเหลือกเลยไม่เป็นไรช่างมันของฟรีครับนี่เรามาเปิดตู้นี้ดีกว่าครับตู้นี้คือกดปุ๊บได้ปั๊บแต่ว่าต้องมีตั๋วก่อนนะผมมีพอดีงั้นจัดเลยกันแล้วกันมาดูซิได้ใครกันบ้าง skip ได้นะครับด้านขวาล่าง ดูไม่ออกเลยว่าจะดีหรือไม่ดี คนนี้ผมมีอยู่แล้วซ้ำกลายเป็นเศษเกลือไปจ้ะ เฮ้ยไอ้นี่มันดักตบเราเมื่อกี้นี่หว่าที่สะพานอ่ะ <laughs> หวังว่าจะเก่งเท่ากันนะแต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตามสไตล์เกมเนาะถ้าเป็นศัตรูนี่เก่งเหลือเกินครับเป็นพวกเรานี่อ่อนเลย เฮ้ย ได้สีม่วงมาด้วยนะครับอันนี้เป็นนักดาบเนาะถือดาบ3เล่มเลยครับผม เฮ้ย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  อันนี้อลังการงานสร้างกว่าเดิมครับสีอะไรเอ่ย ดูไม่ออกอ่ะ <laughs> ว่ามันเป็นสีอะไรสีฟ้าเหรอทำไมมันอลังการกว่าชาวบ้านเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันละกันครับไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่า อันนี้เอาตัวใหม่เหรอตอนแรกนึกว่าซ้ำกับนักดาบที่เราได้ ส่วนอีกคนหนึ่งก็โอเคก็ตามนี้ครับผมก็อย่างที่เห็นครับคือเลยดูแล้วเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้ว่าเกลือหรือไม่เกลือแต่สีม่วงถามว่าดีไหมดีนะดีค่อนข้างดี ได้ตัวละครมาแล้วก็ลองดูหน่อยดีกว่าครับว่าคนที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยมันโหดขนาดไหนกดตัวนี้นะ formation เหมือนเดิมนะครับก็จะเห็นว่าคนนี้ก็จะเป็นแค่ระดับสีน้ำเงินนี่หว่าแล้วทำไมตอนเปิดกระชับปองมันอลังการจังวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆใครรู้บอกหน่อยก็แล้วกันเนาะเพราะนั้นคนนี้เป็นสาย support คนนี้ก็สาย support งั้นเดี๋ยวเอามาแทนคนนี้ดีกว่าเนาะงั้นก็เดี๋ยวกดตรงนี้นะครับเพื่อเอาออกนะแล้วกดตัวนี้เพื่อเอาเข้าแล้วเกมนี้นะครับมันมีระบบดึงเลเวลด้วยโดยไม่ต้องทำอะไรเลยคือเกมอ่ะจะมีการคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วว่าท่านผู้ชมเนี่ยเคยอัปเกรดตัวละครไว้แล้ว6ตัว พอตัวที่ 7 ที่เราไม่ได้อัปเกรดอะแล้วเราต้องการเอาเข้ามาในตี้อะเลเวลมันจะเท่ากับเลเวลที่ต่ำที่สุดของ 6 คนแรกเลย ก็คือระบบดึงเลเวลเหมือนแนว idle ทั่วไปนั่นแหละ แต่เกมเนี้ยไม่ต้องทำอะไร เกมมันจะทำให้อัตโนมัติ ส่วนการอัปเกรดนะครับท่านผู้ชมแตะเข้าไปที่ตัวละครได้เลยนะครับ ซึ่งคนนี้เขาอยู่ใน Soul Link ก็คือระบบดึงเลเวลมันอัปเกรดไม่ได้ใช่ก็อาจจะต้องไปอัปเกรดตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับการอัปเกรดก็จะเห็นว่าใช้เหมือนกับเป็นดวงวิญญาณนะครับ ซึ่งเราได้รับจากการต่อสู้แล้วก็มันมีรางวัล idle ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดูกันแล้วกัน การอัปเกรดก็แตะค้างได้เลย แล้วมันจะเหมือนแนว idle อ่ะก็คือทุกๆแบบ 10 20 40อะไรเงี้ยต้องมาทำการปลด limiter นะครับก็ต้องไปหาของมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะอัปเกรดเลเวลเกินกว่านี้ไม่ได้นั่นเองส่วนด้านขวานะครับก็จะเห็นว่ามันมีการใส่อุปกรณ์ด้วย ส่วนการอัปเกรดอุปกรณ์ผมยังไม่เห็นนะ มันมีแค่การเปลี่ยนเฉยๆ ส่วนเลเวลของ skill นะครับมันจะขึ้นเองจากการที่ท่านผู้ชมเนี่ยอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆนั่นแหละ โดยเฉพาะเวลาที่เราปลด limiter อ่ะมันจะขึ้นของมันเองนะครับ ส่วนตรงนี้ยังไม่เปิดข้ามแล้วกัน เขาบอกว่าต้องให้มี Soul Link เนี่ยเลเวล40 ก่อน นั่นหมายความว่าต้องอัปเกรดตัวละคร 5 ตัว 6 ตัวเดี๋ยวไม่ใช่5ตัว 6 ตัวให้ถึงเลเวล40 ก่อนเนาะ Soul Link มันถึงจะเลเวล40 อะไรอย่างนี้ส่วนนี้ก็คือจะเป็นพวกข้อมูลต่างๆของตัวละครนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรปลดล็อกเลย มันจะปลดล็อกตามเลเวลเนาะ ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆกันแล้วกัน จะได้มาดูเนื้อเรื่องของคนคนนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ดูด้านขวายังมีอีกนะครับ คือจะมีการ awake ด้วยนะครับ หรือว่าการเลื่อนขั้นตัวละครนั่นเองนะครับ และมี tactic อันนี้คือเราสามารถกำหนดได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้ใช้ skill ไหนตอนที่มีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง เช่นอันแรกครับ จะใช้ตอนที่มีคนเลือดต่ำกว่า 70% อะไรแบบนี้ เราสามารถมาเลือกได้ด้วยนะส่วนการ reset อันนี้ก็รู้กันเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวละครไหนแล้วก็กด reset ทิ้งไปได้ครับ และเกมเนี้ยมันมี costume ด้วยนะ ทีนี้กลับมาที่เมืองกันต่อนะครับจำรางวัลไอดอลที่ผมพูดถึงได้ไหม มันคือตรงนี้นี่แหละครับ เราสามารถที่จะมากดรับตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ด้านซ้ายของเมนูอยู่แล้วอะด้านซ้ายล่างตรงนี้เห็นปะสามารถรับจากด้านนอกก็ได้นะ ไม่ต้องเดินเข้ามาก็ได้ครับ แล้วมันมีคำสั่งเร่งความเร็วด้วยนะครับ ก็วันหนึ่งมันจะฟรีวันละครั้งถ้าจะไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าจะกดอีกเนี่ยก็จะเสียเพชรและ ส่วนอีกาตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นอีเมลนั่นเองนะครับ ก็ลองมาเช็คดูตรงนี้ก็ได้ครับเขามีให้ตอบแบบสอบถามด้วยนะ ได้รับเพชรไปอีก 200 นะครับ หรือในความเป็นจริงแล้วไม่ต้องเดินมาก็ได้ดูด้านซ้ายเห็นป่ะคือบางเมนูอ่ะมันซ้ำซ้อนกันอยู่ ไม่จำเป็นต้องเดินสำรวจในเมืองก็ได้ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ อย่างเช่น Miner Camp เนี่ยผมเดินเข้ามาแล้วทำการสำรวจครั้งแรกก็ได้รับของนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ถ้าเกิดจำไม่ผิดมันจะมีหนวดปลาหมึกอยู่ เราสำรวจหนวดปลาหมึกอ่ะ มันจะ warp เรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันมีกล่องให้เราเก็บ นั่นแหละ ลองเดินเล่นดูก็แล้วกัน เจออะไรแปลกๆอ่ะไปสำรวจให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เหมือนกับมีการทำเพาะปลูกเลย แต่ว่าต้องไปหา item มาก่อนครับ ส่วนที่ยังไม่ได้พูดถึงอีกอย่างหนึ่งด้านขวาล่างครับ Alchemy Room อันนี้คือมันเกี่ยวกับการเติมเงินน่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็จะมีของฟรีแจกมาด้วย ก็ลองดูกันละกันนะครับ ใครอยากจะเติมใครชอบเกมแนวนี้ก็แอบมาส่องดูได้ ส่วนการตั้งค่านะครับจะอยู่ที่รูปของเราเลยด้านบนนะครับจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปทำได้ แล้วดูด้านล่างเห็นไหมครับมันจะมี Achievement ด้วยนะก็สามารถที่จะเข้ามารับรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีคำสั่งตั้งค่าอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีตัวของการปรับกราฟิกด้วยนะครับแต่ว่าเกมนี้มันก็ไม่ค่อยได้เน้นกราฟิกเท่าไหร่เนาะยกเว้นการต่อสู้ใช่ไหมครับที่เขาทำกราฟิกมาค่อนข้างดูดีที่เหลือก็ไม่ได้เน้นกราฟิกอะไรแล้วส่วนภาษาก็ตามที่เห็นนะครับว่าไม่มีภาษาไทยนะครับมีแค่อังกฤษกับจีนเท่านั้น ส่วนคนที่มี item code แล้วก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยครับมากรอกได้ที่ตรงนี้นะ